อยากให้ลงถ่ายให้ง่ายกว่า ตอนเนี้ยไม่เห็นว่ามันถ่ายไม่ถ่ายแล้ว พี่นายบอกกู
ออกไว้ล่างก็ได้โอ้ เอา
มาตั้งนี่ก็ได้
กี่ตัว
ออกว่านั่น
เทลงกันนะ ไปก็ไปกันแล้ว ตัว ปลาผากับ ทานได้ถึงพัน กระเป๋ามันนะ เด่นเด่นจะ ดอนดอนเอาตังค์มาดิ มีตังค์เหรอ มีตังค์ไหม
โอ้ การมาเข้ากล้อง
เออ
มันบอกไข่ออกมา
หวานไหมครับ ต้มต้มต้นใบ เออผมไทยชีวิตแล้วว่ะ นะ
นายก
ครับครับผมเป็นประธานสื่อของพรรค โอ้โหเดี๋ยวผมเตรียมอาหารเช้าก่อนครับ
มาตั้งแล้วเอาใส่พุ่นแล้ว เออเอามาใส่นี่ เอาอย่างเงี้ยหมดเลย
ใส่หมดทั้งสองแกนเลยนี่
หมดเลย ซอยซอยบ่ต้อง
ปลาแต่เนี้ยนี่ หลายไปกัน
นี่ไก่เมืองเหรอ
ครับผม ไปบ้านครับผม หาประกาศในบ้านนะครับ ธรรมศาสตร์
เบิดกับมดเพื่อนเนี่ย
อันเดียวนี่ล่ะเจ้ากินขึ้นแล้วไม่ให้
ลูกสามเตือ แวะซื้อ แวะซื้อ
เนี่ยเอาสั่งที่ ช่วยผมมันก็เต้หน่อยแต่ถ้า
เราไปเลยครับเราไปเลยครับถ่ายวิดีโอ
ผมมีคุ้ มาเลยมาเลย จะอย่างไร
ปิด ปิด
ครับ
โอเค
อย่ายอมเขาเล่ามาใส่
หน้าเหมือนเผาแต้นั่นน่ะเขาแต่เมฆด้วยไปไหน
ถ้าผาเนี่ยสีมันจะเหมือนผานั่นน่ะ
นี่วิดีโอเนอะ
วิดีโอ
ภาพวิดีโอ
ไม่ยังก็ลิ้นได้กับ
ลิ้นได้ก่ะ